แม่แพ้วแฮปปี้มาจ้า มาละค่ะ คุน้อยหอยศอกค่ะ มาจ้าค่ะพี่น้องมาค่ะ มาหาแนวอยู่แนวกินจ้า เก็บผัก อ่าตำบักหุ่งลวกผัก ปิ้ง ปิ้งหมูเอ่อย่างหมูฮ้อนๆจ้า ก็สิเอาผักไปลวกก็สิเมียน หน่วยกระเจี๊ยบ พูดนะหน่วยกระเจี๊ยบนะ นี่หน่วยกระเจี๊ยบ เอาลงมาลูก นี่ อีกหน่วยหนึ่งอยู่พูน นี่ นี่ มะเขือ เออ มีอยู่ดิ นี่ เก็บผักบุ้งน้ำ ย้ำนี่ย้ำฝนผักบุ้ง กรอบๆใหญ่ๆอวบๆพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเก็บยาวเก็บสั้นๆ พอดีกิน ผักบุ้งธรรมชาติ ปลอดสาร กินแล้วสบายใจปลอดภัย บ่ต้องเก็บยาวเก็บสั้นๆ พอดีกิน นี่ ไป ได้ละ อ่ะ ซ้ำนี่ก็กินมาเบิดละปะพอละเฮาปะ หาของกินน้ำทงไห้ทงนาเฮานี่ล่ะจ้ะ ปลอดสารกินแล้วสบายใจ มาเด้อค่ะ พี่น้องผู้ใดอยากกินน้ำกันมาเด้อ ตำบักหุ่งแซ่บๆสู่กิน เออเชฟเอียวเราได้เห็ดมาแต่ตลาดแล้วก็ผักน้ำทงนาน้ำ บัดนี้กำลังย่างไอ้นั่น
เก็บเอาอยู่ทุ่งนาไม่ให้มันอยู่ตลาด
ย่างไอ้
มันออก
โอ้ <laughs> โอ้ยเห็ดนี่มาเก็บอยู่ทงนาโอ้ยพี่น้องเขาสิเสื้ออยู่บ่ งามป่านนี้วะติ บ่ซื้อมาแต่ตลาดเห็ดนะแต่ว่าผักบุ้งกับผักอยู่ในสวนนี่ก็เอามาแจ่มใส่กัน จ้ะ บัดนี้กำลังย่างค่ะ
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อมาเด้ อย่างหมู
ตำบักฮงน้ำ
ย่างหมูฮ้อนๆแล้วก็ตำบักหุ่ง เฮาหนึ่งเห็ดหนึ่งเห็ดเฮาใส่อันฟืน เฮาอยู่ทงนาเฮาใส่ฟืนเลยค่ะพี่น้องบ่รบกวน บ่รบกวนกันบ้านใกล้เรือนเคียง ยังบ่สุกเทื่อ เดี๋ยวถ่าจักเบิด อ่าหนึ่ง หนึ่งเฮ็ดหนึ่งผักแล้วก็ตำบักหุ่งแล้วก็ย่างหมูแซ่บๆ ใช่ปะ
เป็นไพ่บ่
โอ้สุกละเอามายกดู เชฟเอียวเชฟเอียวมายกออกครับ ยกออกยกออกหนึ่งสองสามหนักเด้อ หนึ่งสองสามเออ สุกละสุกละสุกละ
ดังไฟพิงมัน
เอออากาศเย็นนี่อากาศหนาว นี่
กิน
อืม
ย่าง
นี่ป้าเป้าเราก็นอนเล่นอยู่นี่ อากาศหนาวอากาศเย็น ย่างหมูต่อวะ
เนื้อย่างหมูตัวเนาะ
โอเคโอเค นอกจากจะมีหมูย่างก็มีลูกชิ้นย่างจ้า หลานไผ่เสื้อลูกชิ้นย่างสูตรยายหลอดมา กำลังย่างจ้ะ เด็กหลานไผ่มาละ กำลังย่างฮ้อนๆค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อจ้า มาพี่น้องได้เวลากินแล้วบัดนี้ น้องเฟิร์สก็มาละน้องโอก็มาละ ลูกหลานมาละกินข้าวน้ำกัน ตำบักหุ่งย่างหมูย่างลูกชิ้นเบ้ย
แล้วเจ้าเสียสมาธิ ก็เสียประสาทว่า
กูกินง่ายด้วย
มาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้โอ้ยแซ่บ แซ่บบ่น้องเฟิร์สมื้อนี้หยุดงานนี่มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงาน แซ่บครับ
สักคา
อืมแม่กับลูกนั่งเฮียงกัน
มาค่าค่าคือบักไฟไหล
อืมแซ่บ
บอกครับมันกับบอกครับบักห้านะ
อืม น้องไฟเตอร์นั่นแซ่บค่ะ ข้าวสินี่
มาถึงเซนเตอร์กลับบ้านครับจ้า
อืม
บักขาบู
วัน วันนี้ลงทุนหกสิบบาท
อืม อิ่มละไม่แพ้วอิ่มละกินตะกาบก็อิ่มละพี่น้องเอ้ย ลูกหลานมาโฮมกันนี่แซ่บหลาย
อันนี้ซื้อด้วย
มาไปไปตามบ้าน
ผู้กินก็กินผู้นอนก็นอนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเชฟเอียวเราง่วงนอนเราเมื่อยเราเพลีย
มันนี่
เราเฮ็ดงานมาเมื่อยเราง่วงนอนเราเลยนอน
อยู่เก็บไทยหน้าบ้านก็คือ
นี่ นอนละเชฟเอียว
อืมซื้อกับอัน
เราหลับละ
แล้วกุ้งซื้อกับน้าสัก
เออที่เดียวกันค่ะ
โลละหกสิบ
แล้วก็ผ่านเหรอ
สอง
บ้าน
ปลาท้ายสักนะ เดี๋ยวหน่อยเอามาใส่ถังน้ำแข็งเลยนะ ไปบอกมาเลย
ปิ้งมือแรง
จะเอาไปปิ้งกินน้ำหลานเจ้ามือแรงเลย
มาเด้อพี่น้องแซ่บหลายได้ผักบุ้งผักบุ้งกับอันมะเขือ เก็บมาแต่ทงไฮ่ทงนาเฮานี่ล่ะแซ่บ นี่มะเขือมะเขือสดๆจากต้น
อร่อยมาก
อร่อยมาก หวาน อิ่มแล้ววะ
กินแล้วกินเยอะมากเลย
กินเยอะมากอร่อยใช่ไหม
อย่ากินข้าวนะเดี๋ยวจะกินกลับไม่หมดนะ
ใครด้านในมัน
อิ่มแล้วพี่น้องเอาเอามาความ
เออเอาไข่บ้านน่ะมันนี่ไข่โมเมนต์ไข่นั่น
เออ
เอาแมงวันเข้าไปน้ำเด้อ
แด้
มันมาอีหลี
อืมเอานี่ไปลูกเอาไปไว้ที่ล้างจาน
เบิดเวลากินกันได้บ่ ต้มปรุงล้างกินเนาะ มันก็บ่ได้ซื้อมันบ่ล่ะมันก็ได้บุญต่อ
สำหรับคลิปนี้แม่แพ้วขอลาไปก่อนนะจ้าเพราะว่าเอาพักกันกินข้าวอิ่มแล้วพักกันนั่งเล่นคุยกันจ้า
อ๋อเดี๋ยวนี้ มีหลองพี่เอฟ
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ้าเดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง
ที่เก็บไว้เอาไปส่ง
บ่
เด้
แต่ว่าลุงนาก็มีขนมกินตลอดเด้
อไปก่อนค่ะ
ครูบาเอกเราเอาไปให้
โอ้